เก่านั่นเหรอวะ เก่านั่นเหรอวะ เก่านั่นเหรอ โอ้มาดิ มาดิ โอ้โห ตาบอดชิบหาย ไหวไหมเนี่ย เออ ตีไปก่อน ไม่เท่าไหร่ กระโดดตี กระโดดตีนี่เฮ้ อะไรวะ โอ้โห skill up เลยกด K ขึ้นมาก่อนเลย นี่ up ไปก่อน เออ ลืมเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่เกม กลับเข้ามาสู่อะไรล่ะ part แรกเลยเกม Minecraft นะ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แบบ mod Deceased Craft นะครับ เป็น mod เกี่ยวกับเมืองที่ล่มสลายไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องแบบว่าหาพวกเซรุ่มเพื่อแบบกอบกู้โลกใบนี้ไว้นะครับ เพราะว่ามันเกิดอาการซอมบี้บุกโลกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ อันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะ อาจจะยังไม่ได้ทำอะไรเป็นแหลกเป็นแหล่งมาก อาจจะแค่แบบมาบอกคร่าวๆนะว่า mod นี้มันคืออะไร เออ ก็อย่างที่เห็นเลย mod นี้มันเกี่ยวกับแบบว่าพวกซอมบี้นะ พวกแบบว่าเมืองเมืองที่ล่มสลาย เพราะว่าซอมบี้บุกโลกนะซึ่งในเมืองนี้ก็น่าจะมีแค่เราคนเดียว แต่ละเมืองนะครับมันจะมีแบบความยากความง่ายแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือเมืองที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเมืองติดเชื้อด้วยไว้ในอนาคตถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะเราจะไปลุยเมืองติดเชื้อกัน แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นเอ่อหมู่บ้านที่แบบโดน generate ขึ้นมาใน map นะครับ โดยตามบ้านแต่ละหลังนะครับก็จะมีของแบบแตกต่างกันอย่างเช่นบ้านหลังนี้ก็จะอาจจะมีแบบว่าเป็นพวกเงินกระสุนแล้วก็ท็อตอะไรเงี้ยครับ เป็นพวกมีดทำครัวมีดอิโต้นะเออแล้วก็อันนี้ใช้เอาเอามาก่อน แล้วก็อันนี้ตู้เย็นเปิดได้นะครับ อันนี้มีน้ำอยู่ แล้วก็อันนี้เป็น cooking pot นะครับ สามารถแบบว่าทำทำแบบว่าอาหารได้นะครับ แต่ผมทำไม่เป็นหรอก ช่างมัน มีกิ่งไม้ตามทางด้วยสามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเออร้านอาหารนะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ไง โดยพวก spawn monster นะครับ ก็มันจะ drop พวกซอมบี้มานะครับ ตอนกลางคืนหรือว่าตอนที่มันแจ้งเตือนอะไรเงี้ย มันจะแบบซอมบี้มันจะเกิดขึ้นมานะครับ ฉะนั้นก็ทุบทิ้งด้วยนะครับ คอยทุบทิ้ง อันนี้เป็นซูชินะครับ ก็กินได้ ก็เปิดดูนะครับ มันจะมีพวกอาหารอยู่ ก็อาหารเกมนี้เรียกได้ว่าจำเป็นมากนะครับ นอกจากจะมีค่าอาหารแล้วยังมีค่าน้ำด้วยนะครับ ถ้าสังเกตตรงข้างล่างนี้ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีพวกแบบว่าอาหารครบห้าหมู่ด้วยนะ เออ เรียกได้ว่าโคตรสมจริงอ่ะ เป็น mod ที่สมจริงจริงๆ ก็เก็บไปก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมนี้มีอะไรก็เก็บหมดนะครับ อย่าไปสนใจ detail ครับ อย่าไปสนใจคำดูถูกดูแคลน ผมว่าเราเริ่มจากการตัดไม้ดีกว่า <laughs> น่าจะจำเป็นอยู่ช่วงนี้ เฮ้ย อันนี้เป็นหมู ในเกมนี้นะครับ หากคุณตัดต้นไม้ไปนะครับ ด้วยขวานนะครับ มันจะแบบว่า หล่นมาทั้งต้นเลย ก็เรียกได้ว่าดีเลย ไม่ต้องเสียเวลาตัดกันอยู่นะ แล้วก็มันจะปลูกใหม่ให้เราด้วย ก็ยิ่งดียิ่งขึ้นไปอีกนะ สุดยอดเลย เอ๊ะ เอ้ย villager เอ้ย อันนี้สำคัญมากเลย ต้องเก็บไว้ เพราะว่า villager สำคัญต่อเรามากเลย ท้ายเกมอ่ะ <laughs> สามารถหยิบได้นะครับ ผมลืมบอกไป เออ ผมว่าเอาหลังนี้เป็นบ้านเราดีกว่า จะได้แบบว่า เข้าง่ายออกง่ายเนี่ย ผมว่า location มันกำลังโอเคแหละ อันนี้แม่ง เออ ผมว่าหลังนี้แหละ ของแท้แม่ให้มา อันนี้ตู้เย็นเหรอ ตู้เย็นก็เก็บไปก่อน ฝากเก็บของเนี่ยนะ <laughs> อาจจะไม่ใช่ตู้เก็บของให้ดีแต่ว่าเก็บได้ ฝากไว้ก่อน เราไปสำรวจเมืองดีกว่า ก่อนที่มันจะมืดนะ ถ้ามืดแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดอาการหนังชีวิตขึ้นได้ โดยในแต่ละตึกนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไป อย่างเช่นแบบบางตึกเป็นธนาคาร ก็อาจจะมีพวกเงินอะไรเงี้ย เงินก็สามารถเอามาแลกของกับ villager ได้นะครับ แต่ท้ายเกมเรียกได้ว่าโคตรสำคัญเลย อันนี้อะไรเนี่ย รถตำรวจมีของไหม มีดิ นี่ไง ขออนุญาตนะ ตำรวจคงไม่ใช้แหละ แต่เราใช้แน่ เออ นี่ไง มันมีปืนด้วย โดยปืนในเกมนี้นะครับ ก็จะต้องใช้กระสุนนะครับ นี่โคตรเท่ เอ้ย มืดแล้วว่ะ slowness เราติด slowness นะครับ เพราะว่าเราไม่กินน้ำนะ mod นี้นอกจากจะต้องกินอาหารต้องกินน้ำด้วยนะครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่รอด อ่า มีปืนโคตรเท่เลย ถ้าเราถือท็อตไว้ที่มือ เอ่อ มือซ้ายนะครับ เราจะแบบว่าทำให้ทุกอย่างสว่างขึ้นได้ด้วยนะครับ นอนก่อนแล้วกันคืนนี้ ค่อยว่ากัน ตอนเช้า โอ้ย มีดว่ะ แล้วก็มีหมวกด้วย เออ ใส่ไปก่อน มีรองเท้านะครับ รองเท้าตำรวจ แล้วก็หมวกตำรวจนะครับ เรียกได้ว่าโคตรดี นี่ผมชอบมากเลย มีดตีโคตรไวอ่ะ โดยอาวุธในเกมนี้นะครับ ก็จะแบบว่ามี damage ต่างกัน แล้วก็ความเร็วการโจมตีที่ต่างกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ดิ เราจะ craft pickaxe ปะ โอ้ แม่ง สติ สติแม่งหลุดหมดละ โอเค ไม่เป็นไร ช่างมัน ผมว่าเอา villager เก็บไว้ใน ไว้ในตู้เย็นก่อน <laughs> ไว้ในตู้เย็นก่อนดีกว่านะ เพราะว่ามันเสียงมันดังอ่ะ มันหนวกหู น่ารำคาญ เออ เราไปสำรวจเมืองกันดีกว่านะ อี พี แรกไม่น่าจะมีอะไร นี่ก็เป็นบ้านนะ บ้านหลังใหญ่ โดยบ้านหลังใหญ่ก็จะมีของแบบแตกต่างกัน อุ้ย เสียงอะไรวะ โอ้โห แม่งโคตรน่ากลัวเลย ได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหม เสียงแม่งน่ากลัวมาก เออ นี่ไง ถ้าเราแบบว่าเจอพวก spawn นี่เราทุบทิ้งไปเลยนะ เพราะมันไม่จำเป็นอะ มันเกิดแบบเยอะมากเลยอะ ทุบไปก่อน ไม่งั้นมันจะเกิดอีกนะ มันจะเกิดแบบว่าเยอะมาก แล้วเราจะเอาไม่อยู่ ไหวชิวสบายเลย อันนี้จะเป็นพวกแบบว่าอุปกรณ์แบบอิเล็กทรอนิกส์นะ ก็สามารถแบบ craft พวกเครื่องจักรได้ เออ แต่ว่าเรายังไม่ต้องใช้ช่วงนี้ก็ขอเป็น เฮ้ย เขาเรียกว่าไงอะ field artifact อะ ทำให้เราแบบว่าสามารถมีแบบพลังพิเศษได้ เช่นอันเนี้ย ทำให้เราแบบสามารถกระโดดสูงได้ก็ดีเลย แล้วก็มีเพชรด้วย โห แค่นี้เราก็เก่งแล้วว่ะ มันเอาไว้สร้างแบบพวกเครื่องจักรได้ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาในอนาคตแล้วกัน อันนี้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องมี spawn นะครับ คือมันสามารถเกิดตามหมู่บ้านตามทางได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่า <laughs> อยู่ตามหมู่บ้านมันก็มีขึ้นมาได้นะครับ นี่เรียกว่าแม่งยังโหดอะ โอ้โห แม่งเสียง เสียงโคตรน่ากลัวเลย เอ้ย ตัวนั้นมันเป็นตัวระเบิดนี่หว่า เนี่ยมันเป็นตัวแบบว่า มันสามารถแบบปล่อยละอองสีม่วงใส่เราได้นะครับ ก็ระวังด้วย ถ้าเราโดนละอองสีม่วงมันเราจะไม่สามารถตีได้นะครับ ก็เว้นระยะห่างนิดนึงตอนมันชาร์จอะไรเงี้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งเกิดมาเต็มแล้ววะ ย่า อย่าทำอย่างนั้น โอเค มันไม่ได้เก่งมากนะครับ พวกซอมบี้พวกนี้ พวกซอมบี้ในเมืองนี่แบบว่าไม่ได้เก่งมาก เน้นเยอะมากกว่า แต่พวกที่เก่งจริงๆจะเป็นแบบว่าในเมืองติดเชื้อนะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่ติดเชื้อเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนติดแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่กลายพันธุ์อ่ะ อืม จะมีเมืองที่แบบกลายพันธุ์อยู่ อันนี้จะเป็นตึก เอ้ยผมเลือกตึกดีๆหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆจะเข้าแล้ว อันนี้จะเป็น เอ้ยซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้น่าจะเป็นป้อมตำรวจ เดี๋ยวเราเข้าไปในป้อมตำรวจดีกว่า เอ้ย อันนี้เป็นรถ อันนี้สามารถขี่ได้นะครับ ถ้าใครแบบว่าอยากได้รถ ถามว่ามีเกมนี้มีรถไหม มีรถขี่ได้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้พวกแบบว่าของซ่อมอะแต่ผมไม่มีอะดิ ตึกตำรวจนะครับ ก็เข้าไปได้ ก็เปิดเข้าไปเลย ง่ายๆ ตีไปก่อนนะครับ ได้อยู่ นี่ครับ spawn ก็หาดีๆนะครับ มันจะมีแบบว่าซ่อนอยู่ตามใต้พื้นหรือว่าใต้ที่นั่งใต้ทางเดินอะไรเงี้ย ก็หาดีๆ อย่าเพิ่งแบบว่าไว้วางใจนะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากแบบว่าเข้าไปผจญกับไอ้พวกนั้นนะครับ คุณก็ไม่ต้องแบบว่า <laughs> เข้าไปสุดก็ได้นะ สามารถแบบทุบแค่บล็อกนี้ครับ มันจะมีพวกกล่องอยู่ตรงนี้ ถ้าแบบว่าโดยปกตินะครับ ถ้าไม่มีของมันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ กับชั้นบนสุดนะครับ <coughs> ชั้นบนสุดก็จะน่าจะมี spawn อยู่ตรงนี้ ถ้าใครแบบว่าหาไม่เจอก็รอแบบดูพวกควันนะครับ พวก spawn นี่มันจะมีควันแบบขึ้นมานะครับ จริงๆอันนี้มันมาใช้ล้อมบ้านเราได้นะ มันเป็นแบบลวดหนามนะครับ ไม่ให้ซอมบี้มันเข้ามา แต่ว่าไม่เป็นไร โอ้ย ของแม่งเต็มเลยว่ะ เนี่ยผมชอบมากเลยไอ้สีไอ้สีเหลืองๆเนี่ย แบบว่ามันสามารถกินได้เลย เนี่ยดูดิ กินได้โคตรไวอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องแบบว่านั่งกินแบบแงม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 อ่ะ get ป่ะ เออ แบบนั้น มีชั้นล่างด้วยแฮะ โดยชั้นล่างนะครับ ก็จะมีแบบ drop ของมานะ ก็มาหาดีๆ เป็นพวกแบบตู้เซฟอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นเซฟหลอกนะครับ มันจะไม่มีของ ของจริงจะอยู่ข้างในนะครับ เฮ้ย ไม่สามารถขุดได้วะ ต้องเป็นแบบว่าที่ขุดหินนะ อันนี้ก็เป็นบล็อกเหล็กนะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้เลย แต่เราไม่มีที่ขุดหินนะ เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน โดยข้างในก็จะมีเป็นบล็อกทองแล้วก็บล็อก emerald ด้วยนะครับ emerald เกมนี้ผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ไม่เท่าแบบว่าเงินอะไรเงี้ย เพราะว่า เอ็น พี ซี มันใช้เงินแลกอะ มันไม่ได้ใช้ emerald แลก แม่งเสียงโคตรน่ากลัวเลย เนี่ยครับข้อดีของการที่ โอ๊ย แม่ง ตกใจ ตกใจหมด โอ้ย สะดุ้งเลย แม่งเอ้ย พยายามอย่าให้มันกัดเรานะครับ เพราะว่ามีโอกาสติดเชื้อได้ ถ้าติดเชื้อนี่เราเราต้องตายอย่างเดียวนะครับ ข้อเสียของการติดเชื้อมันคือมันจะไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นซอมบี้หรอกครับ เออ ก็ไม่ ก็มันอาจจะทำให้เรากลายเป็นซอมบี้แหละ ถ้าเราตาย แต่ว่าระหว่างที่เราติดเชื้อนะครับ เราจะหิวเป็นอย่างมากเลยแบบ เราจะเปลืองอาหารอะ แบบว่าเราจะผ่านอาหารเยอะมากอะ เออ ไว้ถ้าแบบมีโอกาสติด เดี๋ยวจะติดให้ดูนะ แต่ก็ไม่ติดดีกว่า เฮ้ย ผมไม่ได้เอาน้ำมาเหรอ นี่นี่ไงน้ำวิสกี้ โอ้โห <laughs> วิสกี้ อันนี้นะครับเป็นวิสกี้นะครับ ก็มันจะให้ค่าน้ำเรา แล้วก็มันจะทำให้เราแบบมีโอกาสทำให้เราแบบมึนเมามึนงงด้วย เออ ผมแนะนำให้กินเป็นน้ำปกติดีกว่านะครับ อย่ามากินเลยเหล้าเบียร์ไม่ดีหรอก โดยเกมนี้ครับจะมีการอัพ skill เลยนะครับ แบบที่ผมอัพไปตอนแรกก็มันจะมีแบบเออค่า skill นะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับการโจมตีนะ อันนี้จะมีพวกแบบว่าระยะ damage ของปืน ความเร็วการโจมตีของแบบว่าอาวุธระยะใกล้นะครับ แล้วก็ความแรงของอาวุธระยะใกล้นะครับ ผมแนะนำให้อัพแบบว่าความแรงเต็มหลอดเลยครับ เพราะว่าอาวุธเร็วๆมันก็มีแล้ว มันแบบเร็วเพียงพอแล้วแต่ว่าความแรงเนี่ยสำคัญครับการลงเหมืองนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะครับ ก็จะมีแบบพวกแบบว่าว่ายน้ำไว เป็นพวกแบบว่าวิ่งเร็ว stamina นะครับ ผมแนะนำให้อัพแบบว่าลงไม้ถึงแบบว่าสามอันใหญ่นะครับ แล้วก็พอละ แล้วก็ไปอัพพวก เออ speed เยอะๆนะครับไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปกลัวมากก็ได้ครับมันน่าจะไม่ทำให้เราติดเชื้อนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะทำให้เราตาบอดอย่างเดียวโอเคตื่นแล้วเช้าวันสดใสไปกันต่อโดยของที่จำเป็นนะครับที่เราแบบจำเป็นต้องใช้ผมแนะนำให้เอาน้ำไปนะครับแล้วก็เอาอาหารไปอันนี้อาหารเพิ่มน้ำนะครับเรียกได้ว่าโคตรดีเลยแล้วก็บวกค่า vegetable ด้วยนะครับพวกปืนนี้ผมแนะนำว่าเก็บไว้ใช้ตอนท้ายเกมดีกว่าครับเพราะว่ากระสุนมันมีจำกัดใช่ไหมโอ้ยไอตัวนี้ตีแรงมากเลยนะครับอย่าอย่าพยายามอย่าให้มันตีนะ ดูดิมันมีขวานด้วยมาเลยเห็นไหมมันไม่จำเป็นต้องแบบเกิดที่ spawn นะครับคือตามพื้นตามอะไรนี้มันก็เกิดได้นะครับทุบ spawn หมดเมืองแล้วมันจะไม่มีผีนะครับมันมีแน่นอนนะไม่ต้องกลัวเลย โอ้ยซอมบี้ทหารอันนี้แหละของแท้เลยดูดิเกาะเห็นเกาะข้างบนไหมครับมีตั้งสิบสองนะชุดทหารนี่เรียกว่าสุดยอดอะใช้ยันแบบท้ายเกมก็ได้นะครับใช้ได้ยัน end game เลยนะครับชุดนี้ โอ้ยโดนตีว่ะแม่งล้อมหน้าล้อมหลัง พยายามแบบเคลียร์ให้หมดแล้วก็รีบทุบ spawn ทิ้งนะครับ แนะนำเลย ไม่งั้นเกิดอาการหนังชีวิตขึ้นได้นะครับทุบ spawn ทิ้งให้หมด ก่อนที่เราจะเคลียร์บ้านนะครับแล้วผมว่าแนะนำให้เคลียร์ spawn กันดีกว่าพอมันเกิดมาเยอะๆแล้วเราจะสู้ไม่ไหวนะครับตีไปก่อนไม่ใช่ว่าแบบชุดเกราะชุดเกราะเราเยอะแล้วเราจะรอดได้นะครับเราต้องแบบว่า พยายามอย่าให้ตัวเองติดเชื้อด้วยไม่งั้นแบบว่าเราจะหิวตายนะประเด็นสำคัญหลักๆอะ drop ชุดหน่อย drop ชุดเกราะหน่อยอยากได้ชุดเกราะทหารเห็นไหมครับว่าแบบถ้าเราใช้อาวุธที่ตีเร็วครับมันจะเกิดอาการ knockback แล้วมันจะไม่สามารถเดินเข้ามาหาเราได้นะครับนี่ไงเทียบกับชุดแบบว่าของตำรวจนะครับเทียบกับหมวกสว่างตำรวจนะครับดูดิของทหารให้ตั้งห้าแล้วก็หนึ่งโบนัสพิเศษนะครับอย่าไปสนใจ detail นะครับเพราะว่ามัน drop ให้เราค่อนข้างเยอะนะ โอ้ยนี่ไง โคตรเยอะเลยถ้าเราแบบปล่อยให้มัน spawn นะครับมันจะเยอะขนาดนี้เลยแล้วก็ปีนบันไดด้วย โคตรเก่งอะอันนี้นะครับแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้ไปไหนนะครับให้ปิดปิดประตูด้วยนะครับกันแบบว่าศึกหลายด้านนะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วแม่งล้อมหน้าล้อมหลังไม่เอาแล้วไม่เอาดีกว่าอย่า อย่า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 ทำอย่างนั้น drop ชุดเกราะหน่อยพี่โอ้โหเราติด slowness สามนะครับเพราะว่าตอนนี้ขาเราแบบเจ็บไม่ไหวแล้วครับเราต้องพกพลาสเตอร์มาด้วยนะครับไปใช้ในการแบบรักษาขานะครับใช้ในเพื่อให้เราแบบสามารถวิ่งต่อได้นะครับแต่ละส่วนนะครับก็จะมีเลือดของมันด้วยอย่างเช่นแบบว่าถ้าแขนเราแบบเจ็บอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไม่สามารถแบบว่าตีได้แรงเท่าเดิมหรือว่าถ้าลำตัวเราเจ็บนะครับ body เราเจ็บแบบว่าเลือดไม่มีแล้วนะครับเราก็จะไม่สามารถตีได้เลยนะครับแต่ถ้าหัวเราแตกนะครับเราก็จะตายเลยนะครับไม่ต้องแบบว่า พูดพร่ำทำเพลงนะครับนักเรียนเขาตายเลยอยู่แล้วเราได้แต้ม skill มาสองอันเรา up เป็น melee damage ไปเลยอย่าไปสนใจคำดูถูกดูแคลนครับแม่ง ฮึบฮึบอันนี้ถอยมาไกลๆนะครับมันจะระเบิดได้นะครับตัวนี้เออ พอข้ามแล้วก็ถอยมาด้วยโอ้ยชิบหายละ ชิบหายแล้วทุกคนตอนนี้ body เราพัง body เราแตกดูดิข้างล่างอ่ะ ล่างขวาล่างขวาคือเราไม่สามารถแบบทำ damage ได้นะครับมาผมทำให้ดูเห็นไหม คือเราไม่สามารถทำ damage ได้เลยนะครับต้องแบบรักษาก่อนเจอกันเมื่อชาติต้องการนะครับโอ้โห แม่งเลยจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะตายผมตายดูเฉย <laughs> จริงๆนะ โดยมันจะบอกด้วยนะครับว่าศพเราแบบว่าอยู่ไหนนะจริง อี พี แรกก็ผมไม่ได้กะมาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ากะมาแบบอธิบายวิธีเล่นก่อนดีกว่า เกมนี้มีระบบร้อนระบบหนาวด้วยนะครับ ถ้าแบบเราหนาวเกินก็อาจจะเลือดลดได้นะครับ ถึงขั้นตายเลยก็มีนะครับ เราต้องแบบควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ร้อนเกินก็มีนะ ร้อนเกินก็อาจจะตายได้นะครับ ทำให้หิวน้ำอะไรเงี้ย โดยถ้าเรามาถึงที่ศพแล้วนะครับ เราสามารถแบบว่ามาคลิกเก็บของได้เลยนะครับ ของเราจะไม่ตกที่พื้นนะครับ ก็มาเก็บได้ มาเก็บมาละ ก็ใส่นะครับ ใส่ relic คืนด้วย ผมว่าเรากลับไปนอนกันดีกว่าคืนนี้ ค่อยมาใหม่พรุ่งนี้ แกะ zombie แล้ว <laughs> ไม่ได้มีแค่แบบว่าพวก zombie นะครับที่ติดเชื้อนะ แกะก็เป็น zombie ได้ครับ อาจจะพูดงงๆนิดนึงนะ เพราะว่าผมอธิบายอะไรไม่ค่อยเก่งอ่ะ ขอนอนก่อน ค่อยว่ากัน ผมสามารถแบบโดดขึ้นสองบล็อกได้เลยนะ ดูดิ เพราะว่าเราใส่แบบรองเท้ากระต่ายใช่ไหมเอ้ย ห้องเก็บของว่ะ ไม่มีข้าวกินด้วย โอ้ย ข้าวไปก่อนนะพวกนี้ <coughs> ข้าวไปก่อน ตีไปก่อนนะ ถ้าเราแบบว่ากลัวมันช้าก็ใช้ขวานก็ได้นะครับ ถ้าแบบกลัวมันช้า ขวานก็แรงอยู่ แต่น่าจะเป็นแบบขวานเหล็กนะ <laughs> ขวานนี้อาจจะยังไม่แรงเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นของเก็บไว้ก่อน ขอสำรวจหน่อยสิ มีอะไรเนี่ย มีห้องน้ำ มีห้อง เอ้ย นี่ไงสปาว ระวังให้ดีนะครับ มันจะซ่อนอยู่แบบนี้แหละ แล้วก็จะมีเวฟของมันด้วยแบบว่าคืนแดงเดือดอะไรเงี้ย ทุกๆสิบห้าวันก็จะมีคืนแดงเดือดนะครับ จะเป็นแบบว่าคืนที่จะมี zombie เกิดเยอะเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็โหดขึ้นด้วย ถ้าคุณแบบว่ากลัวที่จะเข้าห้องไปสู้กับมันนะครับ คุณสามารถทุบตรงนี้ได้นะครับ ทุบข้างๆประตูบล็อกหนึ่งนะครับ เพื่อแบบดูลาดราวก่อน แล้วค่อยเปิดประตูเข้าไปก็ได้นะครับ จุดที่ zombie ตีเราไม่ได้นะครับ แต่เราตี zombie ได้นะครับ เรียกว่าค่อนข้างดี นี่ติดมุม ติดมุม ติดมุมไปดิ เฮ้ย มีผ้าพันแผลว่ะ bandage นะครับ ก็ใช้ในการแบบรักษาพวกจุดต่างๆที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ พกไว้ด้วยนะครับ นอกจากจะต้องพกยาแล้วก็ต้องพกไอ้ bandage นี้ไปด้วยนะครับ อันนี้เงินนะครับ เรียกได้ว่าจำเป็นมากๆเลย ท้ายเกมแบบเราใช้แบบโคตรเยอะ อันนี้กระป๋องเปล่านะครับ ทิ้งไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ใช้อะไรละ โดยถ้าเรากินแบบว่าเป๊ปซี่อะไรเงี้ย มันจะมีพวกกระป๋องเปล่า drop มาด้วย อันนี้ lumber นี่เก็บไว้ด้วยนะครับ มันใช้ในการแบบอัปเกรดชุดหรือว่าสร้างแบบพวกหน้ากากอะไรเงี้ย ก็ดีเหมือนกัน อันนี้วัดก้านี่อย่าไปหากินนะครับ แม่งเมา มาได้ มาได้ เฮ้ย เช็คหน้าเช็คหลังให้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะฟาร์มนะครับ เคลียร์ zombie ให้หมดก่อนดีกว่า อันนี้พวกเนื้อพวกนี้ก็ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ จริงๆมันใช้ทำหนังได้แหละ แต่ว่าเรามีเยอะมากๆครับ เราต้องแบบว่าฆ่ามันอีกเยอะ มันใช้ทำหนังพวกหนังวัวได้ แอบอยู่ในห้องนี้นี่เอง ตอนนี้มันยังทุบประตูไม่ได้นะครับ แต่ถ้าแบบเรายิ่งอยู่นานนะครับ ยิ่งอยู่ในโลกใบนี้นานเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะครับ zombie นี่ มันจะเก่งขึ้นตามเราเลยนั่นแหละ เออ ก็ระวังให้ดีนะครับ อย่าพยายามเล่นนานเลย mod นี้ ไม่มีความสุขหรอก เรามาหาพวก relic มากกว่า อันนี้ไม่ได้จำเป็น ของไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งเก็บก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมีกระเป๋าในอนาคตครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่มี ซึ่งก็ต้องลำบากตากตำไปก่อน โอ๊ย ยัง โอ้ย ตาบอดเลย ก่อนจะเข้าห้องเช็คหน้าเช็คหลังให้ดีนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ได้ relic เหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรวะ artifact เหรอ เออ นั่นแหละสักอย่างอะแล้วแต่เรียกครับ อันนี้น่าจะดูดของที่อยู่รอบตัวเราให้มาหาเราได้นะครับ ตอนเราตีของแบบจากซอมบี้อะไรเงี้ย น่าจะดูดมาให้เราเลย มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ไหนเนี่ย ที่นอน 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 ขอนอนก่อน นี่ครับ ถ้าเราแบบว่าเราไม่อยากเปลืองแบบ bandage อะไรเงี้ย เราสามารถมานอนได้นะครับ มันจะทำให้แบบ แผลในตัวเราหายนะครับ เออ พวกเนี้ยอาจจะหายหมดเลย ถ้าของเราเต็มแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเก็บของกันดีกว่านะ วิ่งเยอะๆนะครับ จะได้แบบว่าอัพเป็นค่าแบบว่านี่ด้วยความเร็วอะไรเงี้ย อันนี้ก็ได้มาสองอันนะครับ เป็นเกี่ยวกับพวกความถึกนะครับ เพราะเราโดนซอมบี้ตีบ่อยใช่ไหม ผมว่าเราเคลียร์บ้านให้มันแบบว่าสะอาดหน่อยดีกว่า ไอ้พวกไก่พวกนี้เราไม่เราไม่สามารถคลิกกินได้นะครับ เราต้องแบบว่ามีมีชามด้วย ถ้าจะกิน เดี๋ยวค่อยมาจัดนะ เอาวางๆไว้ก่อน ขาดอะไรวะ ต้องใช้ bandage ในการไปข้างนอก อุ้ย ไอตัวนี้ขอญาต โอ้เด็กว่าไม่มี มีกระสุนก็ไม่มีปืนที่ใช้ได้ มีแต่อันเนี้ย มาเด้ ไอ้หนู ที่รีกระสุน คลิกขวาเล็งนะครับ ยิง ยิง ตายไประเบิดนะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้บ้านเราใกล้ๆบ้านเราเป็นแบบว่าดงซอมบี้หรอกนะ อยากได้กระเป๋าอ่ะ มีกระเป๋าไหมเนี่ย ไม่มีกระเป๋า drop อ่ะ เออกระเป๋านี่มันจะ drop ตามบ้านเนี่ยเหรอครับ จริงๆก็ craft ได้นะ แต่ยังก่อน ขี้เกียจ เผื่อเจอไง เราจะได้ไม่ต้อง craft เพราะมัน drop ง่ายอยู่เหมือนกัน ฮะเหาะ เหาะอะไร ไอ้น้อง อันนี้ก็เป็นพวก Wandering Trader นะครับ ก็มันจะขายพวกของอันนี้ให้เรานะ เป็นพวกกระสุนปืนหรือว่าอะไรเงี้ย ก็แลกกับ money นะครับ ใช้เงินบอกผมบอกแล้วเงินมันจำเป็นเว้ย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ยังไม่ใช้เท่าไหร่อ่ะ ก็อยู่นี่ไปก่อนนะลุง ถ้าจำไม่ผิดไอ้ลุงนี้จะไม่หายไปนะครับ น่าจะเดินวนอยู่แถวนี้แหละ ถ้ามันไม่โดนกินก่อนนะ เฮ้ยมีหมวกกันน็อกด้วย โอเค ใส่ไปก่อน ไป ต่อ <coughs> เฮ้ย ไม่มี ไม่มี เอ้ย อยากได้กระเป๋า เฮ้ย กระเป๋าน่าอยู่ชั้นสอง กระเป๋าอยู่ไหน นี่ไง กระเป๋าเจอแล้ว โอ้โห แม่ง กว่าจะเจอ กระเป๋านี่น่าจะกด B ได้ นี่ไง กด B ในการเก็บของได้อีกทีนะครับ นอกจากของในตัวแล้วจะมีของในกระเป๋าด้วยนะครับ เออ โคตรจำเป็นอะ happy ละเฮ้ย อืม นี่ไง เกิดดักหน้ากันตรงนี้ เหตุผลที่เราต้องทุบ spawn ทิ้งนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดดักหน้าเราแบบนี้แหละ นี่ครับ ในรถต้องแบบว่าเอาพวกของนี้มาใส่รถนะ ไม่งั้นจะแบบ เออ เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ ต้องแบบว่าหาของมาซ่อมไปก่อน ตอนนี้ยังไม่มีอะ spawn จากปั๊ม spawn ไม่มี โอเค รู้เรื่อง เอ้ย นี่ไง ตาถ่วงจริง ไม่เช็คหน้าเช็คหลังวะ เก็บมาก่อนนะครับ เก็บอะไรได้เก็บหมดนะช่วงแรกแบบว่าผมไม่รู้หรอกว่าอะไรมันใช้ไม่ใช้อ่ะ เฮ้ย น้อง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไป อย่าตายหรอก มันสามารถแบบโดนกัดตายได้นะครับ ซอมบี้ก็เหมือนแบบปกติเลย เราต้องใช้มือเปล่านะครับ แล้วก็คลิกขวาเก็บนะ ไปไหนเนี่ย เก็บมือ เดี๋ยวตายหรอก คือถ้ามันอยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับ มันจะไม่มีวันตายนะครับ ถ้าแบบว่ามันอยู่ในกระเป๋า แต่ <laughs> ถ้ามันอยู่แบบข้างนอกมันอาจจะตายได้นะครับ ฉะนั้นเก็บไว้ก่อน เนี่ยตอนกลางคืนนะครับ มันจะเกิดแบบเยอะมากๆเลยซอมบี้ ระวังให้ดีนะครับ วิ่งแบบนี้ดีกว่า เพราะว่า เราจะได้แบบมองซ้ายมองขวามองทั่วๆนะครับ มองหลัง แล้ววันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตนอนก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาแบบจริงจังแล้ว เราจะไปลุยกันจริงๆแล้ว อันนี้มาแบบทดลองระบบให้ดูก่อนว่ามันยังไงนะ แต่วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย นอนแล้ว